ดิ ข้นด้วยเนื้อปลานะ ไม่ได้ข้นด้วยกะทินะ ข้นด้วยเนื้อปลานะ เนื้อปลาทูต้อง2ตัว ขอใส่น้ำปลาหน่อยนะคะ 1ทัพพี เพราะว่ามัน โอ๊ย <laughs> พุ่งไปไหนไหน ขอบคุณนะคะ thank you so much นะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเราปรุงรสก่อน จริงๆเนื้อมะรุมมันก็หวานนะ มันก็หวานอยู่นะเนี่ย แต่มันต้องรสชาติแบบ อันนี้ประมาณ2ช้อนนะ ตักไม่นั่น ตักไม่เต็ม น้องดาวบอกว่าไม่เอาพี่เก๋มันหวาน อ่ะ เอาหน่อยหนึ่ง เอานิดนึง <laughs> มันหวาน น้องดาไม่ชอบของหวาน แต่พี่เก๋กิน โอ้แต่บางคนนะ กินก๋วยเตี๋ยวอะเหมือนกินแบบขนมหวานเลยนะ ใส่น้ำตาลไปหลายช้อนมากเลย แต่พี่เก๋ก็ต้องมีหวานนิดนึง หวานปะแรมปะแรม ให้มันตัดให้มันนัวๆ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเป็นแบบ รสชาติไม่กลมกล่อมเนาะ <laughs> ว่าไป นี่นะคะ เดี๋ยวเราละลายน้ำตาล หวานไปก็ไม่ดีนะคะ ก็เอากำลังดีนะคะ ให้มันมีรสชาติปะแรมปะแรม นิดนึง สุดยอด <laughs> น้องดาดูอันนี้ดิ ยาวเป็นแบบว่าครึ่งเมตรเลย เอ้ย ครึ่งเซนเลย เอ้ย ไม่ใช่ โอ้ย พูดผิดอีก ประมาณ 4-5 นิ้วเลย ลองเอายาวๆ เพราะวันนั้นไปดูเขา เดี๋ยวชิมหน่อยนะคะ สุดยอด อร่อยอ่ะ อร่อย อร่อย มาค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำส้มมะขามนะคะ น้ำส้มมะขาม น้องดาวบอกพี่เก๋ ไม่เสร็จสักที เดี๋ยวใส่น้ำส้มมะขามก่อน นี่มันสุกแล้วนะคะ เนื้อมันเริ่มใสแล้ว เนื้อมะรุมมันใสแล้ว มันสุกแล้ว เอาน้ำส้มมะขามสัก สองทัพพีเนาะมันจะได้เข้มข้น มะขามนี่มันก็ไม่เปรี้ยวมากเท่าไหร่ มันจะมีบางอันที่เปรี้ยวเลยนะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะใส่ปลานะคะปลาทูที่เราแกะไว้นะคะ เดี๋ยวขอชิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ Thank you so much. Hello my friend โอ้ยน่ากินมาก น่ากินมากเลย เปรี้ยวหวาน ขาดเค็ม <laughs> ขาดเค็มนะคะ ขาดเค็ม เอาเค็มอีกหน่อย ประมาณนี้ ประมาณนี้เลย นี่นะคะปลาทู ปลาทู เราจะใส่ปลาทูเป็นชิ้นๆแบบนี้ไปเลย ใส่ปลาทูไปให้มัน สุกสักน้อยหนึ่ง โอ้ยน้ำเข้มข้นมากเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ความเปรี้ยวเราก็พอ